สองไร่สองงาน ถมให้เต็มพื้นที่ สองไร่สองงานนะคะ เสมอถนนเส้นสพสามศูนย์หนึ่งเก้า สวัสดีค่ะ วันนี้กัญญารัตน์พามาดูโฉนดที่ดินแปลงนี้สวยมากเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเส้นสพสามศูนย์หนึ่งเก้า กว้างถึง หนึ่งร้อย เมตรเลย ส่วนด้านหลังก็ติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ เท่ากับว่าทั้งสองด้านติดหน้าถนนทั้ง ที่สวยงามเลย ถนนคอนกรีตนี้ สองร้อย เมตรเลยนะคะ ทุกท่านนี่ขึ้นไปตรงนี้ก็คือขึ้นเส้นสพสามศูนย์หนึ่งเก้า แล้วที่เห็นทางแยกไปนู้นคือวัด ที่อยู่ข้างๆนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ผู้คนเข้ามาทำบุญกันเยอะแยะเลยนะคะ วัดโป่งพันอิน ส่วนเส้นทางที่เห็นเนี่ยคือไปอู่ทองนะคะได้ แล้วก็เข้ากรุงเทพนครปฐมนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือไปทุ่งดินดำ เลาขวัญ สกโจม ด่านช้าง ขึ้นทางเส้นทางเหนือนะคะ ก็ไปได้หมดเลยนะคะ ห่างจากตลาดสกโจมหรือตลาดโรงเกลือเพียงแค่ สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อ่า ส่วนห่างจากตัวอำเภออู่ทองก็ เก้า กิโลเมตร ดูผังนะคะ ที่แปลงนี้เหมาะสำหรับต่อยอดธุรกิจที่จะทำปั๊มน้ำมันได้คาแคร์ได้สร้างอาคารพาณิชย์ได้นะคะ แล้วก็เป็นจุดพักรถจะทำซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราปรารถนาที่เราคิดได้ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรแต่ว่าเป็นจุดศูนย์กลางที่จะทำธุรกิจได้ดีมากๆเลย ตอนนี้ถมให้เกือบเต็มพื้นที่แล้วนะคะ ที่เห็นเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังในเนื้อที่ สองไร่สองงานนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวภูเขานั้นคือวัดเขากำแพง เส้นทางนั้นก็คือขึ้นไปที่อำเภอเลาขวัญได้ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญนะคะ ก็แล้วก็แยกซ้ายก็ไปอู่ทองแยกขวาขึ้นเมืองกาญไปได้หมดค่ะ ถือว่าเป็นจุดพักรถได้ดีมากเลยนะคะ หรือเราจะทำ ร้านกาแฟหรือว่าเป็นร้านอาหารเล็กๆอะไรก็ได้ที่เราปรารถนาจะทำและตรงนี้สามารถเจาะบ่อบาดาลได้ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในชุมชนที่เห็นตรงนั้นน่ะเป็นสถานีอนามัยนะคะ ก็คือสถานส่งเสริมสุขภาพนั่นเอง ทั้งๆที่อยู่ใกล้ตลาดอู่ทองใกล้โรงพยาบาลนะ แต่ก็ยังมีศูนย์ที่เราจะ บรรเทาความเจ็บปวดได้ก่อนด้วยอยู่ใกล้ๆด้วย ในเรื่องของศูนย์อาหารก็ตลาดนัดก็รอบด้านเลยค่ะ ก็อยู่ เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปทุกทุกด้านเลยค่ะ ก็ผู้กันไม่รู้จะนำเสนอแบบไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เนื้อที่ที่ยังถมไม่หมดนะ เหลืออีกประมาณไม่ถึงห้าสิบ ไม่ถึงห้าสิบตารางวานะคะ นี่ขนาดด้านหลังยังถมแล้วเลยนะคะ เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบโทรมาก่อนเลยนะคะ ถือว่าเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ